สวัสดีค่ะ คุณครูใบเฟิร์นนะคะ หน้า แปดสิบเอ็ด ค่ะ ข้อ สาม เติมหน่วยน้ำหนักกรัม ขีด กิโลกรัม หรือตันนะคะ จากความสัมพันธ์ของหน่วยวัดน้ำหนักนะคะ เราจะได้ว่า หนึ่ง กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ สิบ ขีด หนึ่ง ขีดมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งพัน กรัมมีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งพัน กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตันนะคะ จะเห็นว่าตันมีค่ามากๆเลยนะคะ ต้องเป็นสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆนะคะ อ่ะ เรามาเติมหน่วยของเขาลงไปกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ แปรงหวีผมหนัก สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบห้า เราใช้เป็นกิโลกรัมได้ไหม ไม่ได้นะคะ เป็นขีดก็ไม่ได้ ดังนั้นเราจะใช้เป็นกรัมนะคะ ข้อสองค่ะ มังคุดสองผลหนัก สองผลหนักเป็นกิโลได้ไหม โอ้ ไม่ได้นะคะ ต้องหนักเป็น สองขีดเนาะ สองขีดนะคะ ต่อไปค่ะ กระเป๋านักเรียนหนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมได้ไหม โอ้โห นักเรียนจะแบกกระเป๋ามา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นหน่วยที่เราใช้ได้ก็จะเป็นหน่วยกรัมเนาะ หนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ข้อสี่ค่ะ เค้กวันเกิดหนัก หนักเท่าไหร่คะ หนัก เก้า กิโลได้ไหม ไม่ได้เนาะ ก็ต้องหนัก เก้า ขีดเนาะ ยังไม่ถึงกิโลเนาะ ข้อห้าค่ะ วัวหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ น้ำหนักของวัวน่าจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ ช้างนะคะ ช้างหนักอยู่ สาม อะไรคะ สาม กิโลได้ไหมช้าง ไม่ได้เนาะ เพราะว่าช้างตัวใหญ่มากๆเลย ดังนั้นก็จะตอบเป็น สาม ตันนะคะ กับอีก หนึ่งพันสี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ น้ำมันพืช สอง ขวดหนัก สองพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ ต้องเป็นกรัมนะคะ ข้อแปดนะคะ รถบรรทุกทรายหนัก สามพันหนึ่งร้อยห้า นะคะ เราจะตอบเป็นอะไรดี ตอบเป็นตันไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขเขาเยอะมากๆเลย ดังนั้นเราจะตอบเป็นกิโลกรัมนะคะ ถ้าคิดเป็นตันก็จะได้เป็น สาม ตัน กับอีก หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัมนะคะ ข้อเก้าค่ะ ขนมปังหนัก สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องเป็น สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ข้อสิบค่ะ ตู้เย็นหนัก ห้าสิบเก้าจุดสองห้า อะไรคะ กิโลกรัมนะคะ ค่ะ สำหรับหน้า แปดสิบเอ็ด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ